ตรวจจนเมื่อยกับพ่อ แต่ต้องระวัง แต่ดีอยู่คนขอนอัน ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเพิ่นก็อุปถัมภ์ค้ำสู้อยู่ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็อุปถัมภ์ค้ำสู้อยู่ คันผู้ใดส่งสิมารังแกเฮาแน่นี่ก็รังแกยากอยู่ดอก เพราะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็เบิ่งอยู่เพิ่นก็จอบ เอ็นดูเฮาอยู่ ปาดรายงานเฮาแบบว่าเฮามีคนงานแต่งต่างดาวแบบบ่มีใบอนุญาตเฮ็ดงานแหม เสียใจนะคะร้านแต่บ่มีคนต่างดาวนะจ๊ะ มาตรวจสอบจนเมื่อยก็บ่มี เจ้าหน้าที่เขาก็มาตามที่เขาได้รับคำ เรียกร้องนั่นแหละคำร้องเรียนนั่นแหละว่าเออร้านเรามี คนมาทำงานผิดกฎหมายนะพะนะ เสียผิดกฎหมายอย่างสูเขาไหลสดสูมือเขาโปร่งใสสูมือ เขาไหลสดจะมาตั้งแต่ร้านเปิดจน ใด จนร้านปิดเขาไหลสูมือ ผู้ใดเป็นคนไทยประเทศก็เห็นได้ในส่วนตัวอยู่ทั้งฟอนั่นนะ คอยดีใจได้พี่น้องคอยหาเงินในซุ่มมันไม่งานน้ำข่อยซุ่มเด็กบาโฮนหมู่ข่อยนี่โตอัน ฟินคลับนี่ เด็กน้อยฟินคลับได้เงินกัน เดือนหนึ่งได้เงินกันเดือนละบ่เป็นเดือนละแสนพุ่นติ เดี๋ยวนี้เด็กน้อยผู้ชายมาสมัครหลายแม้กระทั่งดารายังมาอยู่นำเลยดาราเมื่อสัญญากับว่าสมัครนำได้พี่น้อง นายบงนายแบบพวกนั้นเบิดสัญญาแล้วก็มาอยากมาอยู่ฟินคลับ รอๆพวกนั้น เรียนจบคู่จบค่ายจบอย่างมากก็สิมาอยู่ฟินคลับเปิด <laughs> โอ้ยอยากเปิดร้านซ้ำมัน สนามหลวงอยู่อยากลาเปิดทุกคนอยู่มันเต็มมันไม่มองยืนแล้ว เทิงฟ้าไม่มองยืนแล้ว มันสะพัดแห้งหลายเงินมันสะพัดแห้งหลายจนว่า เด็กในผู้ชายเด็กอยากมาอยู่ แต่มาอยู่มานี่ตรวจเยี่ยวเบิดทุกคนตรวจสอบเบิดทุกระบบตรวจฮอดเลือด เอามันปานนั่นแหละเอาปานนั่นแหละพี่น้อง บ่มีคน จับผิดจับจ่องเขาหลายเขาต้อง ถูกต้องที่สุดเอาขึ้นนอนบอกมันนี่คือผู้เฒ่าแต่ก่อนอะไร นั่นบอกคือผู้เฒ่านะ จม โตเกียวมิวสิกเดือนหน้าก็งานหลาย เดือนหน้านี่สิมีมื้อว่างบ่ โตเกียวมิวสิกเดือนหน้าสิมีมื้อว่างบ่ ตอนนี้ข้อยเฮ็ดค่ายเพลงเฮ็ดกลุ่มปิด ขายของออนทำค่ายเพลงธุรกิจค่ายเพลงธุรกิจกลุ่มปิด คาเฟ่สองสาขา บาร์โฮสสี่อิหยังอีกว้าหลายอย่าง หมอลำวงใหญ่อีก บัดนี้อั่นเว้าเรื่องอั่น เว้าเรื่องวิถีชีวิตเนาะเดือนหน้าวันที่15สิมีการประกวดแข่งขันวิถีชีวิต ผู้ใดจำได้เนี่ยเวทีชีวิตซีซั่น1พี่น้องเคยเบิ่งบ่เวทีชีวิตซีซั่น1ไหม นั่นล่ะ ซีซั่น2จะกลับคืนมาแล้ว มักฟิลนั่นพูดพะนะ ลูกน้อง ลูกเต้ากัน ตั้งแต่กับลูกเต้าคือเก่าล่ะพี่น้อง บางเทื่อบ่ได้ไปหากันดูเนี่ย มันก็บ่ได้แปลว่าสิตามหมู่เจ้าเห็นดอก ลางเทื่อมันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อน ลางเทื่อข่อยก็บ่อยากเว้า ลางเทื่อก็บ่อยากว่า คันข่อยได้เว้าได้ว่าแล้ว ก็ว่าข่อยเว้าข่อยว่าเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยก็เลยบ่อยากเว้าปานใด เรื่องลูกเรื่องเต้านี่ข่อยก็ปล่อยไปตามเวรตามกรรมไปพี่น้อง ตามเวรตามกรรม ว่าจั่งใดที่บ่ได้ถิ่มบ่ได้ปา แต่ว่าก็บ่อยากไปแล่นตำหน้าตำหลังหลายโพด เอาตามส่ำใดหั่นล่ะพี่น้อง ผู้ใดเขาก็ฮักลูกเบิดนั่นล่ะ พ่อก็ฮักลูก แม่ก็ฮักลูก มุมไผมุมมัน มุมเพิ่นก็ว่าเพิ่นดี มุมเฮาก็ว่าเฮาดี เฮาบ่ได้ว่ามุมไผดี เฮาว่าแต่ว่า มีแต่ว่า ยามลูกมาหาเฮาเนี่ย เฮาก็เลี้ยงเอา เฮาก็เบิ่งเอา เงินเฮาก็ส่งซุเดือนอยู่ ค่าเทอมก็จ่ายปีหนึ่งหลายแสน เมืองนอกเมืองนาก็พาไปเที่ยวอยู่ วันหยุดก็มาเอามาอยู่นำ บ้านแล้วนี่ล่ะ สิได้มาอยู่คักๆ โลด บ้านสร้างหลังใหญ่ๆ นี่ สร้างให้ผู้ใดอยู่ก็สร้างให้ลูกอยู่ ตอนสวยๆ มาอยู่ เจ้าว่าข่อยเสียเมียง่ายอยู่บ่ เจ้าก็เว้าไปเนาะ เอฟซีก็ได้ เจ้าก็ว่าเว้าปานข่อยสิไปสร้างให้ผู้ใดมาอยู่ปานนั้น ข่อยก็อยู่เองข่อยนี่ล่ะ กับลูกกับเต้าเหล่าหลานข่อยนี่ล่ะ กับน้องกับนุ่งข่อยนี่ล่ะ บริวารข่อยนี่ล่ะ ข่อยสิบ่ได้มาเชิดหน้าชูตาข่อยบ่เอา คันแต่ข่อยมาเอามาเชิดหน้าชูตานี่ ยากอยู่ดอก เพราะว่าเฮาได้หาเงินคักแล้ว เฮาได้เดินได้ลำแข้งเจ้าของเฮาแล้ว ยากที่จะเอาคนมาจองเฮาลง มันยาก นอกจากผู้ใดฟ้าเพิ่นส่งลงมาอีกจั่งว่ากัน แต่ว่าข่อยเว้าม่วนไปซื่อ อัน อยากนั่นอยากนี้อยากเซิงอันนั้นนี่นะ โอ้ ข่อยนาย เว้าซื่อข่อยนาย ข่อยเบิดวาระแล้ว ข่อยมีแต่สิหาเงิน มีแต่เลี้ยงลูก เว้าไปซื่อ เว้าหลายไปซื่อ เก็บแต่เงินนี่ เฒ่ามาใส่แซ่บๆ นี่ ว่าแต่มีเงินนี่ บ่มีผู้ใดอยู่นำก็สร้างมันตั๋ว ไปหาหมู่หาพวกตั๋ว เงินหลายๆ บืนดอกหมู่สิมาหาก็ได้ คันอึดเงินนี่ โอ้ย จ้างไผก็บ่มีหมู่นำดอก อีหลี คันเฮามีแต่เงินนี่ เอ้ย จักหมู่จักบริวารจักหยังเพียบ ตอนเป็นเด็กหมั่นสร้างบารมี สร้างบริวาร สร้างเงิน เฒ่ามาบ่อึดแต่ผู้สิอ้อมล้อม แต่ว่าคันเฮาเฒ่ามานี่ เฮาบ่มีหยัง มีแต่กระเป๋าเปล่าๆ นี่ คุณค่าก็บ่มี อิหยังก็บ่มีนี่ โอ้ย จักไผสิมาสอนเฮาอยู่หั่น ข่อยก็เลยบ่สอน แต่กี้ข่อยสอนอยู่นั่นแหละ มันก็มีลูก มันมีลูกมีเต้านำกัน ซุมื้อนี้สิมาใหม่ข่อยก็บ่สอนเดียว มันบ่คือเก่าเด้ อันนั้นก็บ่คือเก่า เอาขึ้นนอนจมขึ้นผู้เฒ่า ข่อยก็ว่าไปสำหรับพี่น้องข่อย เว้าตลกขบขันไปเฮ็ดอะไรเฮ็ด FC หัวอันนี้เขาเฮ็ดไป แต่จะข่อยไปลงหลักปักฐานเชิดชูเอามาชูหน้าชูตามาเฮ็ดอันนี้นี่ คือสิบ่มีดอก บ่เข้าสมองจักเที่ย คันเว้าให้ม่วนนี่เว้าไปอยู่ บ่แน่ล่ะเนาะบ่ถือวางไผก็บ่ฮู้ติก็แม่นอยู่ล่ะยามนั้นก็ยามนี้ก็ว่าจังซี่ล่ะ ยามนี้ก็ว่าจังซี่แต่ว่ายามพุ่นยามถือวางมาผู้ใดก็ไม่ถือใครก็ไม่รู้ว่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าคันข่อยมี แฟนใหม่ครอบครัวไปเนี่ยข่อยก็คิดพ้อลูกข่อยดอกว่า มันก็สิถามอันนั้นนี่เขาก็โอ้ย แล้วมันเป็นหม่องจุดประกายที่ข่อยบ่อยาก มีหยังมีอยากมีแต่เงินกับมีแต่ลูกคันมีอย่างอื่นมานี่มันสิลืมฮอดลูกบ่ได้พี่น้องข่อยก็ได้ ข่อยย้านคันข่อยมีครอบครัวใหม่มีลูกใหม่ ลูกที่ข่อยตั้งใจเฮ็ดออกมาเนี่ยเขาก็สิ คิดน้อยใจคิดเสียใจเด้แต่นี่เขาก็น้อยใจไปแฮงแล้วใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็น้อยใจไปแฮงแล้ว ส่วนเขาสิไปมีครอบครัวใหม่อีก ลูกเขาก็ยังสิ แป้วไปยังไปหน้า เขาอยู่จั่งซี้เขาบ่ได้มีปัญหาเขาบ่ขาดประโยชน์อิหยังเขาบ่ได้ ต้องการมันอิหยังเขาอยู่จั่งซี้เขาก็ได้มีกำลังหาเงินหากินหาอยู่ไป สร้างงานสร้างธุรกิจธุรกรรมไป เนี่ยอัน คันว่าลูกใหญ่ก็จั่งว่าเนาะแต่ว่าคันลูกน้อยมันนี่มันก็สิจดจำล่ะเพราะว่ามัน ลูกบ่ทันใหญ่ได้ลูกอีกผู้หนึ่งแล้วติจั่งซี้บ่โอ้ยมันก็บ่แม่นล่ะ เพราะอย่างที่น้องข่อยน่ะเติบโตมาใน ครอบครัวที่แบบว่าพ่อแม่หย่าร้างกันข่อยใหญ่มานำย่าข่อยเนาะ ข่อยจะรู้ดีว่าเด็กน้อยมันสิต่อให้แข็งแกร่งแค่ไหนมันก็ต้องคิดแหละพ่อแม่มาเลิกกัน เลิกกันก็ปกติอยู่แต่ว่าอ่ะย่างเห็นไรพ่อก็ให้ยั่งพ่อไป ให้ยั่งพ่อนี่คือ ให้พ่ออยู่จั่งซี้ล่ะสภาพอยู่จั่งซี้ล่ะ เวลาลูกมาหาลูกจะสบายใจนะ ลูกมาปรึกษาลูกมาพัดพึ่งพิงก็สิได้ ไปนำกันอาลาลาดได้ <laughs> พวกเจ้าก็มาตอนฟังเขาเนาะ อ๋อถ้าเราไปข้ามอะไรอะ เฮาดอก บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง ข่อยบ่แม่นคนมัก บ่ได้มักแบบว่า ข่อยมักคนมักม่วน แต่ข่อยแบบว่าเป็นคนมักม่วน แต่ไม่ใช่คนมักมากอะนะ เว้าเรื่องมักม่วนข่อยสู้ตาย เว้าเรื่องมักม่วนข่อยก็สู้คือกันแล้ววะ จัก เบิ่งเอาคำเว้า เว้าไปก็สิว่าเว้าอีกแล้ว เฮาเป็นคนรู้จักความซื่อๆ เฮาเป็นคนรู้จักความ เป็นคนรู้จักความ รู้จักกาลเทศะ รู้จักจังหวะในชีวิต วางจังหวะชีวิตตัวเองให้มันดี ทุกอย่างมันจะดีหมด สัตว์ใหญ่พี่น้องนอนก่อน ง่วงนอน